เอ้ย กูนี่ตกใจเลยเกมค้าง
จ้ว
เฮ้ยเนี่ย you have gained marker
ปากขา
โอ้ยเล็กแลยิงแรงมากและแสบตาด้วย
ปืนอะไรอะพี่อาม
Qilin จ้า เฮ้ย ไอลิควิดมาตอนไหนวะ
เอามาไงอะ
กูจะรู้ไหมล่ะ
No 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 no.
เฮ้ยลงเร็วไป
Yes.
อ้าวอ๋อ attack score นึกงงนึกว่าฆ่าได้ เอามาไหนนะพี่อาม
มันแจก7 วันนะ
แจกตอนไหนวะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครโดดลงมาดังอื้อ
แจกตอนไหนอะพี่
โค้ดอ่ะ มีให้ไปกดรับ
อ๋อ
โค้ด
เอาจนได้อะ
โหพี่เลื่อนเหลือเท่าติ่ง พูดง่ายนะ ล่วงแค่พื้นต่ำๆอ่ะโดน damage สักหนึ่งอ่ะก็ตายอ่ะเนี่ย
โอ้
ยิงนิดเดียวก็ตาย
โอ้ sniper rifle
Sniper rifle อ้อไอ้เฮีย camper มึงเจอกู
เออ
เจผมขอ จ้า
ขออะไรพี่เจอ่ะ
รอ
ขอนะเนี่ย งงเลยพี่เจไม่ใจ
โอ้ย กูนี่อายเลย
ครับซีน
จนได้อะโอ้ยโดนซับ
แน่นอน นี่แน่
ตัวบินแล้ว
โอ้โหเล่นเกมนี้นี่ frame rate ห่างกับไอ้ Line of ทรง Line of Sight อะไรนั่นแบบ4 เท่า5 เท่า
เฮ้ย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 จรวดย้อยเฮ้ยจรวดย้อยเฮ้ย อ๋ออ๋อบินไปแล้ว เฮ้ย
No
ระเบิดกลางอากาศ
no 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 no
แสบตาเหลือเกิน
จรวดย้อย is real
นิวเคลียร์ระเบิดกลางอากาศให้ดูแล้วกัน
ไอ้เหี
ดอ้กเห็นขึ้นกลางอากาศอะ
ย บ้า
ยูแฟก
อย่ามองกู ตอนนี้ไปพอเอา
Нашего убили.
งอนละ
อะไรนะ ที่
ตายแล้ว
แค่บอสนะ
โอ้โห M230 A320 whatever จัดกันอย่างนี้เลยเหรอ ได้นะเพื่อน
В меня попали!
โอ้โหมาให้กูลงด้วย
เนี่ย
ได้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 ถ้ามึงจะระเบิดกันให้เถิดเทิงแบบนั้น
อุ้ย
ตายไปดี
ไม่ได้เล่นแค่ไม่กี่วันฝีมือหายหมดแล้วไปเรียนแค่ไม่กี่วัน
ไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยว
เกี่ยวของผมเกี่ยวเอื้อ
ไม่เกี่ยวไม่ใช่เคียวเกี่ยวข้าว
โอ้โห โอ้พี่เจ
ดีละ
อย่านะ อย่านะ
ว้า <laughs> มีคนซับเนี่ย
กำลังมองเลยก็เสือกไปมองศพไม่ได้มองคนยิง
รู้สึกด่านพันนี้มันชอบมีคนปาขั้วจริงๆเลยนะ
อุ้ย
ช็อตเดียวหัวแตกตายจูเลเนอร์
เดลันเนอร์
โว้พอดีเลย
ทันเนอร์
พี่เจขอโทษ
ปัง
เกมเดลันเนอร์
นอน
นะพี่กำวิลลันเนอร์
ไม่ใช่
อะไรนะพี่แกมเป็นปลาเกียวไอ้ปลากัว
เอา เอา อุจิ
โอ้
อะไรเนี่ย
เบิร์ดฮุกมา
นัดเดียวปิว
No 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 no
เฮ้ยโดดร่มว่ะโดดร่มว่ะโดดร่มว่ะ
โอ้ย
โดดร่มว่ะ
ยู
โดดร่มว่ะเจเกอร์เจเกอร์ moving like move like เจเกอร์เลยโอ้โหลิควิด
มูฟเลยที่กันนิก้า
move like nigga move like nigga nigga
No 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 no
ครึ่งตีน
โอ้โหพี่อ้ำแย่งว่ะ
อะไร ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่เกี่ยวเกี่ยวข้าว
<laughs>
ไอ้เงี้ยลอย โน้ย
เกือบแล้ว
ไอ้นี่ไอ้เจเกอร์ไอ้เจเกอร์
ผมก็งงจริงก็ไม่ตั้งเฉยๆจริง
ไอ้เจเกอร์ แม่ง โคตรบรรจงเลงอ่ะ
ได้มันจงเลงเดี๋ยวผมฟันจงเตะ
โอ้โหบรรจงเหยียบเลยทีเดียว้
โอ ย
ไอ้สัสออโต้นายใส่กูกูก็ออโต้พิษ
คุณนี่ move like Jaeger เลย Red Bullet นะกระสุนแดง
มูฟไลท์แก
อะไรอะไร
รูปไล่อนิก้า
อะไรพี่เจ
แล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
กำลังง้างเลยอ่ะ เอื้อไอ้เหี้ยเจเกอร์ได้มึงมาจงเลงกูได้ เจอกูแน่
ผมโคตรเกลียดบันไดเกมนี้เลย
วอร์เดนโล บันได
เป็นบันไดที่ลงได้ยากขึ้นลงยากมากอะเกมเนี้ย โอ้ headshot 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 what the fuck
ยิงว่าว
อือหือ
shit อุ้ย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 อ้าวโดนเหยียบว่ะ <laughs>
โอ้
โอ้ยังจะโดน damage
ไอ้เหี้ยใคร
เออ เป็นไงล่ะ เฮ้ยมันเป็น bug ว่ะพี่เจ
ฮะ
bug ผมกลางร่มแต่ speed ยังเท่าเดิม
จบ
ไม่ ไม่
จงจะไอ้นี่นี่
ไม่ไม่
เจาะจงเลยเหรอ
ไม่เจาะจง เราเห็นท่านเอ้ยเอ้ยไอ headshot เป็นอะไรกับกูมากวะถึงกันลงมาตามฆ่าเลย
No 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 อ้าวไม่ทัน
เราคุ้มแล้ว
<laughs> นายได้เหรอเรายอมแล้ว โอ้โหลิควิด มันก็อย่างเงี้ยเนาะ
ไปฟอเอาก็ได้วะตาหน้า
ที่
หลุดไม่จอดครับพี่เจครับ
โอ้ยคุ้มแล้ว
ยังไม่ดอท อ้าวจะดอทกี่โมงอาจารย์
อยู่ไหนวะ โอ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าจอดตอนไหนก็ว่ามาเนอะ โดตาอิสโดตา
อันนี้กำลังเอาอย่างมัน
The Liquid
เวอร์
The Liquid
Fuck you Red Bullet fuck you so hard in the chest
This round nothing to lose.
<laughs>
คือไอ้ลาวเลย you are so
แหมเจเกอร์ไม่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 
Like gangster เออ แคมแคมบ้างมึงแคมมากูแคมบ้างกูไม่แคร์ ถ้ากูไม่เตะมึงเลยกูเตะคนแคมก่อน
มีใครปาระเบิดขวดด้วยแหละ
เตะกูแน่
เกลียดบันไดเกมเนี้ยเชี่ยลงโคตรลำบากเลย
Like gangster อ้า กระสุนแดง
แอะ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 อ้าวไม่ใช่พี่เจแต่มีอุจิใส่เซอร์น่าเหมือนกัน
อ้า
เฮ้แต่
พี่ผมก็ไม่ชอบเล่นตัวผู้หญิงนะแต่ skill พกมันดีไงก็เลยต้องเล่น
ดีจนโกงเลยแหละ
อะไรเนี่ย this auto dock ทำไม่อ่ะ
โอ้โหลิควิด
เดี๋ยว
ไม่เป็นอะไรแตกต่าง
เออ
ไม่ใช่ Liquid Snake ใช่ไหม
อืม
จะอยู่ที่เดิมไหม sniper sniper is up there sniper ตายแล้ว
พี่อำหลังอ่ะ
Liquid teabag man Jäger Jäger ไอ้นี่มึง ไอ้นี่มึง
No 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 no.
อุ้ยไม่ทัน เยี่ยมมันเยี่ยมมัน
เฮ้ย
อุ้ยไม่ทันเลย
เกือบเว้ยเกือบเว้ยไม่ตายเว้ยไม่ตาย โดนตัวตายเลย
ไม่ตาย
แคนทัดดิดื้อดื้อ
เซ็งมาก
ดึงดึงดึง
ดื้อดื้อ แคนทัด
โอ้ยลิควิด
เดลิควิด
อ่า
Double kill
เย้ เดลิควิดดื้อดื้อดื้ออุ้ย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 ดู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 ลิควิดเออ แคนทัดดิ
ปล่อยให้กูยึดก่อนด้วยนะ
แคนทัดดิ
ดึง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 
ดื้อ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  No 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 แคนทัดดิ
เฮ้ยเราก็หยิบเคียวขึ้นมาแล้วทำไมเราไม่ฟันหน้ามันวะ ยิงพี่เจเสร็จแทนที่จะได้ฟันฮ่าฮ่า
ไอ้นี่
อ่า
เช็คหมดละไปต่อ
แพ้ไม่แคร์เว้ย
ดึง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 
เน้นมัน
ไม่แพ้อะไรผมที่แพ้
ตื้อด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 ื้อ
<laughs> พิมพ์พิมพ์มัวพิมพ์มัวพิมพ์
มัวแต่พิมพ์มึงมัวแต่พิมพ์
มัวพิมพ์มัวพิมพ์
แคนทัดดื้อดื้อ
เฮ้ย
มัวแต่พิมพ์ ก็น่าสงสาร
ทำนี่โซฮาร์ด
ตื้อดื้อดื้อดื้อ
เอื้อ
เกรดห้องนะคนละเกรด ทีมเกรดก็ทีมเกรด not the grade แทนความจริงตื้อดื้อดื้อ หมาเอื้อ
ตี
เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเจออะไรเก็บให้หมด
ไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
ว้า
เฮียกด reload ตอนกระโดดเข้าไปโดนยิง
เราจะแพ้ แล้วก็แพ้แล้ว
ผมนี่กลางร่มเลยครับชนะแบบหล่อๆ
Operation success.